สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแล้วนะคะ และที่สำคัญแก่งคุดคู้ตรงนี้เป็นชุมชนที่ผลิตมะพร้าวแก้วเยอะที่สุดแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมการทำมะพร้าวแก้วกันค่ะ ไป คุณยายมะพร้าวแก้วโลเท่าไหร่คะ
โลละ300
ป๊าดทำไมแพงจังเลยคะคุณยายเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมคะเนี่ย
อยากเป็นเข้าไปโน่นมะพร้าวโน่น
ฮะ ทำมะพร้าว อันนี้เราจะมา ทำขั้นตอนที่หนึ่ง กันก่อนใช่ไหมฮะ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง
ใช่ครับ คือการผ่ามะพร้าวครับ
ผ่ามะพร้าว ครับหลังจากที่เราผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา หวานเนื้อมะพร้าวนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้มมะพร้าว
ต้มมะพร้าว
คือเอาส่วนเนื้อที่เป็นสีน้ำตาลนะครับออก
คือส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมคือส่วนตรงนี้สีน้ำตาล ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนที่3แล้วนะครับจะทำยังไงเอ่ย
อันนี้ก็เรียกหั่นนะครับฝานบาง
หั่น
ครับ ก็นี่นะ ก็กดไปครับ
อันนี้เราจะเป็นขั้นตอนที่3นะคะ
การต้มครับ
การต้มค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไป
คุณยายคะนี่ขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อถ้ามันน้ำตาลเหนียวแล้วเราก็ เอาน้ำเชื่อมออก
น้ำเชื่อมออก
เพราะว่าให้พอดี
ให้พอดี
ต่อไปเราก็จะผึ่งให้แห้งนะครับ ตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการร่อนเอาน้ำตาลออกนะครับ ร่อนเอาน้ำตาลออก
ค่ะหลังจากที่เราไปร่อนมะพร้าวออกแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นเกรด
อันนี้เป็นเกรด
A
A เนาะคุณยายเกรด A นะคะ
ค่ะเกรด A
มันจะมีความอ่อนนุ่มนะคะ
ค่ะ
มีความกลมกล่อมละมุนในปากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกรดที่2มันก็จะแข็งขึ้นมานิดนึงฮะ
ที่สองค่ะค่ะ
มันก็อร่อยเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกรด3นะฮะ ก็จะเป็นเส้นใส่สีแต่งนะฮะ
ผสมอาหารค่ะ
โอเคเราก็จะได้ แบบนี้
ค่ะสามอย่าง
นะฮะ มี 3อย่าง
ค่ะ
และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายด้วยนะคะยายตีมะพร้าวแก้วนะคะเส้นแก่งคุดคู้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเวียนได้นะคะ ราคาถูกๆเป็นกันเองค่ะ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ